Attestation d'hébergement หรือว่าใบรับรองที่พักนั่นเอง เอกสารใบนี้สำคัญอย่างไร นี่เป็นหนึ่งในรายการที่เราต้องใช้ยื่นเพื่อขอต่อบัตรพำนัก และเป็นหนึ่งในรายการที่ต้องใช้ยื่นเพื่อขอใบขับขี่ในฝรั่งเศส หรือถ้าใครไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ขอเอกสารตัวนี้ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยจ้า พิมพ์ชื่อเอกสารตัวนี้ลงไปใน Google ก็จะขึ้นมาให้เราหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นเว็บไซต์ที่คอยให้บริการแก่ประชาชน ทุกคำถามที่คุณสงสัยในฝรั่งเศสสามารถหาคำตอบได้ที่นี่ เมื่อกดเข้ามาแล้วจากนั้นก็คลิกที่ช่องสีน้ำเงินเพื่อสร้างใบรับรองที่พักของเราได้เลย จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้ใส่รายละเอียดของคนที่รับรองที่พักให้กับเรา ใส่ชื่อจริง นามสกุล สถานภาพ วันเกิด และเมืองที่เขาเกิด กรอกข้อมูลให้เหมือนกับในพาสปอร์ตหรือในบัตรประชาชนของเขา ขั้นตอนที่ 2 ให้ใส่รายละเอียดของเรา ใส่ให้เหมือนกับข้อมูลในพาสปอร์ตเช่นกัน ส่วนอันล่างสุด ให้ใส่วันที่เราเริ่มเข้ามาพักสถานที่แห่งนี้ ขั้นตอนที่ 3 ใส่ที่อยู่ปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ ขั้นตอนที่ 4 ให้ใส่วันที่และก็สถานที่ที่เราทำเอกสารฉบับนี้ ใส่ชื่อเมืองที่เราอาศัยอยู่ พอเลื่อนลงมาล่างสุด นี่คือตัวอย่างที่ให้เราตรวจสอบก่อนจะพิมพ์ หากพิมพ์ผิดก็ยังสามารถกลับมาแก้ไขได้ ถ้าหากตรวจแล้วโอเคไม่มีข้อผิดพลาด ให้ทำการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ปริ้นออกมาแล้วให้คนรับรองเซ็นให้กับเรา เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า